โชว์นายเอ็กหน่อยลูก อ่ะ โอเค จับมือมิอุ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะ grab my hand one two three one two three up
โอ้
ลุกขึ้นมาเองนะจ๊ะ
จ้า
อ่ะ sleep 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 เป่า sleep sleep อ่ะ sleep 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 ในอีเขารู้นะ sleep ให้นอน อ่ะ get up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  เนี่ย อุ้ย อ่ะ sleep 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 อ่ะ sleep sleep ไป sleep อ่ะนอน sleep นอนเล่น นี่คือต่อให้จับ sleep แบบ sleep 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 รู้
เออไม่รู้ก็
อ่ะ get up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  อุ้ยเก่งไหมมันฉลาดมากเลยอะ
ฉลาดขนาดนี้อะ
ปรบมือให้เป่าสิคะปรบมือสิคะ เออ ไม่รู้จักเลย อ่ะ เอาไปอุ้มได้